สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu Mu X
เอาละค่ะกลับเข้าสู่ช่วงนี้นะคะ On the Tee และ On the Green นั่นเอง อย่างที่บอกไปว่าช่วงนี้เป็นช่วงปีใหม่เราต้องมีอะไร
ครับ
special ค่ะโปรเชน
ถูกต้องครับผมนะครับก็ได้ทำการรวบรวมนะครับทั้ง
ค่ะ
5 เทคนิค
ค่ะ
ในช่วงของ On the Tee เนี่ยเป็น 5 เทคนิคนะครับที่มีคนพูดถึงมากที่สุดในเรื่องของเทคนิคตีไกล
ว้าว
หลายคนถามว่าทำไมถึงเราต้องทำ Top Five มาด้วยนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยท่านผู้ชมมาถามในรายการว่าเอ้ยเทปนี้
ค่ะ
drill อย่างเงี้ยใช้ยังไงเคยดูไปนานแล้วจำไม่ได้
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปล่ามาว่ามันคือช่วงไหนออกอากาศเมื่อไหร่นะครับใน
อ่า
Top Five อันนี้ก็จะมีรายละเอียดทั้งหมดให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าแต่ละตอนเนี่ยออกอากาศเมื่อไหร่สามารถคลิกดูย้อนหลังใน
ค่ะ
YouTube ได้และแต่ว่าในตอนนี้ก็จะพูดถึงคร่าวๆว่าคอนเซปต์ของแต่ละตอนที่มีคนพูดถึงมากที่สุดในช่วง
ว้าว ค่ะ
On the Tee เป็นยังไงครับผม
แล้ว On the Green ล่ะคะ เช่นเดียวกันหรือเปล่าอ่า
On the Green เช่นเดียวกันครับก็เป็น Top Five เทคนิคลดสกอร์นะครับที่มีผู้คนพูดถึงมากที่สุด
ค่ะ
มีคนถามเข้ามา
อืม
เยอะที่สุดนะครับใน
ค่ะ
Facebook รายการ Club 18 ของเรานั่นเองนะครับ
เรียกได้ว่าทั้ง On the Tee และ On the Green ที่เรา on air มากันทั้งปีแบบนี้อะไรที่ว่าเด็ดอยู่ใน
ครับผม
Top 5 แล้วก็วันนี้เรารวบรวมแล้วก็นำเสนอให้คุณเลยเพราะฉะนั้นอย่าพลาดชมนะคะ
ถูกต้องแล้วครับ
ไปชมพร้อมๆกันค่ะ
ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของ On the Tee ในช่วงของ On the Tee ในสัปดาห์ปีใหม่แบบนี้นะครับผมได้หยิบ 5 ตอนในช่วงของ On the Tee ที่มีผู้ชมถามถึงมากที่สุดในรอบปี 2014 มาฝากกันครับมาที่อันดับ 5 กันเลยนะครับอันดับ 5 ออกอากาศเมื่อวันที่ 23 กันยายนเป็นตอนนะครับที่โปรอาร์มทำไว้ในชื่อตอนว่า Back บนดาวร่างเป็นตอนที่พูดถึงนักกอล์ฟที่เกิดข้อสงสัยว่าการตีกอล์ฟนั้นมีการหมุนอย่างไร ใช้กล้ามเนื้อในส่วนไหนเป็นตัวหมุนโปรอาร์มนะครับก็ได้ให้กิมมิคขึ้นมาง่ายๆและสั้นๆแบบตรงประเด็นเลยก็คือ ให้มีความรู้สึกในการ backswing ด้วยการใช้ช่วงบนแต่ในขณะที่เรา downswing ให้เรามีความรู้สึกว่าใช้ช่วงล่างในการ downswing มาต่อกันที่อันดับ 4 นะครับอันดับ 4 เป็นตอนของโปรแจ๊บทำไว้ในชื่อตอนว่า No More Shank ออกอากาศนะครับเมื่อวันที่ 17 มิถุนายนในตอนนั้นโปรแจ๊บทำไว้น่าสนใจมากมีผู้ชมนะครับหลายต่อหลายคนถามกันเข้ามาเยอะมากเช่นกันโปรแจ๊บนะครับได้พูดถึงวิธีการแก้อาการ shank สำหรับนักกอล์ฟที่ซ้อมน้อยนะครับเป็นวิธีที่สามารถแก้ได้ทันทีในสนามก่อนที่ผมจะเข้าถึงวิธีการแก้ไขนะครับโปรแจ๊บได้พูดถึงคอนเซปต์ของการ shank เอาไว้ว่าอาการ shank เกิดขึ้นจากการตีโดนคอไม้และสาเหตุที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่า ช่องว่างของระยะห่างระหว่างไม้กอล์ฟและลำตัวได้เพิ่มมากขึ้นตอนเข้าปะทะลูกทำให้เกิดการ Impact ไปที่คอไม้ และเกิดอาการ shank ในที่สุด โดยการที่ช่องว่างของระยะห่างระหว่างไม้กอล์ฟและลำตัวเพิ่มมากขึ้นในขณะเข้าปะทะลูกนั้นนะครับ เกิดมาจาก 2 สาเหตุหลักๆเลยก็คือ 1. นักกอล์ฟที่มีแนวสวิงแบบ Inside Out มากเกินไป และสาเหตุที่2นะครับคือการที่นักกอล์ฟมีอาการ Outside In มากเกินไป ก็ทำให้เกิดอาการ shank ได้เหมือนกัน โดยโปรจับนะครับได้ให้ยาแก้ไว้ 2 เม็ดสำหรับแก้อาการ shank ทั้ง 2 สาเหตุนี้ เริ่มที่ยาเม็ดแรกนะครับสำหรับนักกอล์ฟที่เกิดอาการ shank จากการที่มีแนวสวิงแบบ Inside Out มากเกินไป โปรจับได้ให้วิธีการแก้ไว้ว่า ให้ท่านนักกอล์ฟประเภทนี้นะครับรู้สึกว่าในขณะที่downswing ลงมา ให้มีความรู้สึกว่าให้เอาแขนและมือทั้งสองข้าง มาอยู่ใกล้ลำตัวซีกซ้ายให้เร็วที่สุด การทำแบบนี้นะครับก็จะทำให้อาการ Inside Out ลดลง และอาการ shank ของคุณก็จะหายไปในที่สุด และสำหรับยาเม็ดที่2นะครับสำหรับนักกอล์ฟที่ตี shank จากสาเหตุที่ตี outside in มากเกินไป โปรแจ๊บได้ให้วิธีการแก้ไว้ว่า ในขณะ downswing ลงมา ให้มีความรู้สึกว่าให้เอาแขนและมือทั้งสองข้าง มาอยู่ใกล้ลำตัวซีกขวาให้มากที่สุด อาการตี outside in หรือการตีค่อมก็จะลดลง และอาการตี shank ของท่านก็จะหายไปเอง ซึ่ง 2 วิธีนี้นะครับ ก็เป็นเหมือนวิธีแก้อาการ shank แบบปัจจุบันทันด่วน สามารถแก้ไขได้ทันทีหลังจากที่ท่านเกิดอาการ shank ในครั้งแรก ซึ่งเหมาะสมกับนักกอล์ฟนะครับที่ไม่อยากปรับวงสวิงนั่นเองครับ มาต่อกันที่อันดับ 3 นะครับ อันดับ 3 เป็นตอนที่ผมทำไว้ในชื่อตอนว่า 163 เซนติเมตรออกอากาศเมื่อวันที่ 2 กันยายน ในตอนนั้นนะครับผมทำไว้เพื่อตอบคำถามนักกอล์ฟที่ถามกันเข้ามาเยอะมากๆว่า ถ้าเรามีส่วนสูงไม่ถึง 165 เซนติเมตรเราจะสามารถเป็นนักกอล์ฟที่ตีไกลได้หรือไม่ ผมจึงหยิบวงสวิงของนักกอล์ฟรูปร่างเล็กนะครับแต่ตีไกลมากๆอย่างโปรประหยัดมากแสง ที่มีส่วนสูงเพียงแค่ 163 เซนติเมตรแต่เป็นนักกอล์ฟที่ตีได้ระยะไกลมากๆในระดับโลก ในตอนนั้นผมหยิบ 2 สิ่งที่น่าสนใจมากๆในวงสวิงของโปรประหยัดมานำเสนอ ในข้อแรกนะครับก็คือ แม้โปรประหยัดจะมีข้อเสียเปรียบในเรื่องของส่วนสูง ทำให้สามารถสร้างเส้นรอบวงในการหมุนภายในวงสวิงได้น้อยกว่านักกอล์ฟปกติ แต่โปรประหยัดนะครับชดเชยข้อด้อยในส่วนนี้ด้วยการหมุนหัวไหล่ขึ้นไปมากกว่านักกอล์ฟทั่วไป เราจะเห็นว่าโปรประหยัดนะครับสามารถหมุนหัวไหล่ขึ้นไปได้ถึง 140 องศา หรือหมุนได้มากกว่าค่าเฉลี่ยของโปรใน PGA ทัวร์ถึง 30 องศา และหมุนไปนะครับเกือบเท่าๆกับแชมป์โลกตีไกลอย่างเจมี่แซดโรสกี้เลยทีเดียว และข้อต่อมานะครับที่ทำให้โปรประหยัดเป็นนักกอล์ฟรูปร่างเล็กแต่ตีได้ไกลมากๆก็คือ การหมุนสะโพกที่สามารถหมุนได้อย่างรวดเร็วกว่านักกอล์ฟทั่วไป เราจะเห็นได้ว่าในตำแหน่งหลังจากเข้าปะทะลูกเพียงเล็กน้อย สะโพกของโปรประหยัดหมุนไปจนหันไปหาเป้าหมายแล้ว โดยที่ร่างกายช่วงบนนะครับยังอยู่ในท่า Impact เท่านั้น การหมุนสะโพกที่เร็วและรุนแรงนี้เองนะครับเป็นตัวฉุดร่างกายช่วงบนให้หมุนกลับมายังจังหวะเข้าปะทะได้มีพลังมากขึ้นนั่นเอง เราจะพบนะครับว่าทั้งสองจุดนี้เป็นจุดเด่นในเรื่องของความยืดหยุ่นทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าแท้จริงแล้วนักกอล์ฟรูปร่างเล็กก็ไม่ได้มีข้อเสียเปรียบเสมอไป เพราะถ้าให้ฝรั่งนะครับที่สูงมากกว่า 185 เซนติเมตรขึ้นไปมาทำแบบโปรประหยัดก็ย่อมเป็นเรื่องยากเช่นเดียวกันนะครับเพราะคนที่ตัวสูงอาจมีข้อได้เปรียบในเรื่องของความกว้างของวงสวิงและมวลที่มากกว่า แต่คนเหล่านั้นก็จะมีความยืดหยุ่นที่น้อยกว่าคนรูปร่างเล็กเช่นเดียวกัน มาต่อกันที่อันดับที่2นะครับ เป็นตอนที่โปรเบนทำไว้ในชื่อตอนว่า DS หรือ Downward Swing ออกอากาศเมื่อวันที่ 22 เมษายนนะครับ ในตอนนั้นโปรเบนได้พูดถึงคอนเซปต์ตีไกลไว้อย่างน่าสนใจมาก โปรเบนนะครับยกตัวอย่างการโยนลูกกอล์ฟออกไป 2 ลูก ลูกแรกนะครับโปรเบนโยนไปด้วยแขนเพียงอย่างเดียว เราจะเห็นได้เลยว่าระยะนั้นก็จะไปได้ไม่ไกลมากนัก แต่อีกลูกหนึ่งนะครับโปรเบนจะโยนไปด้วยการใช้ร่างกายทุกส่วนเข้ามาช่วย แน่นอนว่าการโยนในแบบนี้ทำให้ได้ระยะที่ไกลกว่าการโยนโดยใช้แขนเพียงอย่างเดียวมาก ในกอล์ฟก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเราตีแต่แขนอย่างเดียว ระยะทางที่ได้ก็จะไปได้ไม่ไกล ในตอนนั้นโปรเบนจึงมี drill สำหรับการฝึกการใช้ร่างกายทุกส่วนเข้ามาใช้ในสวิงให้ได้เต็มที่มาฝาก โดยโปรเบนนะครับ ก็ได้ให้เรา set up ตามภาพเลย และพยายามเขวี้ยงลูกกอล์ฟนะครับลงพื้นให้ลูกกระเด็นไปได้ไกลที่สุด ซึ่งเมื่อเราพยายามเขวี้ยงให้แรงเท่าไหร่นะครับ ร่างกายของเราก็จะเรียนรู้ถึงวิธีการใช้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆ เข้ามาในวงสวิงของเรานั่นเอง มาถึงอันดับหนึ่งกันแล้วนะครับ เป็นตอนที่โปรนบทำไว้ชื่อตอนว่าสืบจากรอย The Series เป็นซีรีส์สืบเนื่องนะครับที่โปรนบพาไปค้นหาสาเหตุของรอย divot ในแบบต่างๆ ว่ามีสาเหตุเกิดมาจากอะไร ในซีรีส์นี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมด 5 ตอน ถ้าใครนะครับที่กำลังมีปัญหารอย divot แบบใด ที่ผมกำลังจะกล่าวต่อไปนี้ ก็อย่าลืมจำวันที่นะครับแล้วไป search หาดูใน user ของ YouTube ของรายการเรากันได้เลย ในตอนแรกนะครับก็คือสืบจากรอย The Series Part divot บาง ออกอากาศนะครับเมื่อวันที่ 21 มกราคมใครนะครับที่มีปัญหา divot บางหรือตี top ลูกก็ไปตามดูกันได้ครับ ในตอนที่2นะครับเป็นสืบจากรอย The Series ตอน divot ลึกออกอากาศนะครับเมื่อวันที่ 28 มกราคม ใครที่มีปัญหา divot ลึกเกินไปนะครับตีแล้วเจ็บมือก็ไปตามดูกันได้เช่นเดียวกันครับ ในตอนที่3นะครับเป็นสืบจากรอย The Series Part divot ไปทางซ้ายนะครับออกอากาศนะครับเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์เป็นเคสที่หลายๆ คนเป็นกันมากเลยทีเดียวนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลังเป็นอาการนี้อยู่ ก็อย่าลืมนะครับไปดูสาเหตุ และไปดูวิธีแก้กันได้ทาง User YouTube ครับตอนที่4นะครับสืบจากรอย The Series Part divot ไปทางขวา ออกอากาศเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ครับ และตอนสุดท้ายนะครับของสืบจากรอย The Series part divot หลังลูกนะครับออกอากาศเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับใครที่มีปัญหาตีหลังลูกนะครับก็อย่าลืมไป search ตามกันดูนะครับใน User YouTube ของเรากันได้ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็น 5 อันดับที่เราจัดกันขึ้นมา ถ้าใครนะครับที่อยากชมเวอร์ชั่นเต็มก็เข้าไปดูกันตามวันที่ในแต่ละตอนที่ขึ้นไว้ได้เลยครับแต่จริงๆแล้วนะครับท่านผู้ชมในช่วงของ On the Tee ก็ยังมีอีกหลายต่อหลายตอนที่น่าสนใจที่ผมไม่ได้หยิบมากล่าวยังไงถ้าท่านผู้ชมสนใจจะชมตอนเก่าๆก็สามารถชมได้ทาง User YouTube ของเราครับ มาต่อกันที่ 5 อันดับในช่วงของ On the Green กันเลยนะครับที่มีผู้ชมถามกันเข้ามามากที่สุดมากันที่อันดับ 5 นะครับอันดับ 5 ออกอากาศเมื่อวันที่ 18 มีนาคมเป็นตอนนะครับที่ผมทำไว้เองในชื่อตอนว่าแกน drill เป็น drill นะครับในการตรวจเช็คง่ายๆในการรักษาแกนที่ทำได้ด้วยตัวเองโดยที่เราไม่ต้องไปถ่ายวิดีโอและกลับมาดูอีกครั้งนะครับ เป็น drill นะครับสำหรับนักกอล์ฟที่ต้องการพยายามรักษาแกนไม่ให้โยกไปด้านหน้าถ้าคุณตีเหล็กนะครับในขณะที่ downswing ลงมาจนถึงตำแหน่ง Impact ให้ท่านนักกอล์ฟนะครับรู้สึกว่าตาขวาของเรายังรักษาให้อยู่หลังลูกไว้ได้ตลอดจนไม้เข้าประทะลูกหรือให้ตาขวานะครับเป็นตัวแทนของแกนลำตัวนั่นเองที่ให้เป็นตาขวาเป็นตัวแทนของแกนลำตัวก็เพราะว่าเราจะรู้สึกได้ทันทีนะครับว่ามันเคลื่อนที่ไปยังไงและเมื่อมันเคลื่อนที่มากเกินไปหรือเกิดการโยกเราก็จะสามารถเห็นการทำงานของมันได้โดยทันทีตาขวาจึงเป็นตัวแทนของการรักษาแกนไม่ให้โยกในการตีเหล็กได้ดีที่สุดส่วนถ้าคุณตีหัวไม้นะครับในขณะที่ downswing ลงมา จนถึงตำแหน่ง Impact ให้ท่านนักกอล์ฟนะครับรู้สึกว่าตาซ้ายของเรายังรักษาให้อยู่หลังลูกไว้ได้ตลอดจนไม้เข้าประทะลูกหรือให้ตาซ้ายนะครับเป็นตัวแทนของแกนลำตัวนั่นเองที่หัวไม้ต้องเป็นตาซ้ายก็เพราะว่าตำแหน่งของหัวไม้จะอยู่ไปทางซ้ายมากกว่าตาซ้ายจึงเป็นตำแหน่งการรักษาแกนที่เหมาะมากกว่าตาขวานั่นเองครับในตอนนี้นะครับก็เป็น drill ง่ายๆที่เราไม่ต้องไปใช้กล้องวิดีโอนะครับและสามารถสร้างความรู้สึกในการรักษาแกนได้ด้วยตัวเองมาที่อันดับ 4 นะครับอันดับ 4 ออกอากาศเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคมเป็นตอนที่โปรเบนทำไว้ชื่อตอนว่า FYS Find Your Speed เป็น drill นะครับในการหาน้ำหนักการพัตที่เข้าใจง่ายมากๆและสามารถนำไปใช้ได้เลยก่อนออกรอบโปรเบนนะครับให้เราไปยืนที่กรีนซ้อมพัตและเอาลูกกอล์ฟมา 3 ลูกแล้วพัตไปนะครับแบบไม่ต้องหันกลับไปมองหลุม โดยให้เรานะครับพยายามพัตทั้ง 3 ลูกให้ได้น้ำหนักเท่ากันพอดี การทำแบบนี้นะครับจะช่วยสร้างความรู้สึกในการกะน้ำหนักได้ดีขึ้น และสร้างความมั่นใจในการให้น้ำหนักในการพัตในสนามได้ดีมากๆอีกวิธีหนึ่งครับ มากันที่อันดับ 3 นะครับ อันดับ 3 เป็นตอนที่โปรนบทำไว้ในชื่อตอนว่า The Sandbox ออกอากาศนะครับเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม อย่างที่เรารู้กันดีนะครับว่าโปรนบเป็นโปรที่ระเบิดทรายได้ดีที่สุดในรายการ Club 18 โปรหลายคนในทัวร์นะครับก็ยกให้โปรนบเป็นกูรูในด้านการระเบิดทรายเลยทีเดียว ในตอนนี้โปรนบได้กลับไปสู่ Simple นะครับเป็นวิธีการระเบิดทรายในแบบง่ายๆ โดยให้คิดนะครับว่าใต้ลูกนั้นมีกล่องอยู่1กล่อง และให้พยายามตักกล่องใบนี้ขึ้นไปบนกรีนให้ได้ทั้งกล่องนะครับ ซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับท่านผู้ชม เมื่อผมได้ไปลองทำก็พบว่าเป็น drill ที่ทำให้ระเบิดทรายได้ง่ายมากๆ และวัตถุดิบเดียวนะครับที่เป็นหัวใจในการทำ drill นี้ก็คือ จินตนาการของคุณเอง จินตนาการให้ได้ว่ากำลังตักกล่องใบนี้ขึ้นไปทั้งกล่อง การระเบิดทรายของคุณก็จะง่ายขึ้นมาอีกเยอะเลยครับมากันที่อันดับ 2 นะครับ อันดับ 2 ออกอากาศเมื่อวันที่ 29 เมษายน เป็นตอนที่โปรแจ๊บทำไว้ในชื่อตอนว่าปัดฝุ่น โปรแจ๊บนะครับได้พูดถึงวงสวิงของโปรในระดับโลก หลายต่อหลายวงสวิงนั้นมีความแตกต่างกันเป็นเรื่องธรรมดา แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่นักกอล์ฟในระดับโลกมีเหมือนกันคือท่า Impact ที่จะเป็นลักษณะแขนซ้ายเหยียดตรงและหลังมือซ้ายนำหน้าลูกเล็กน้อย ทำให้นักกอล์ฟเหล่านี้นะครับมีมุมเข้าปะทะในการตีเหล็กที่แม่นยำและ solid ซึ่งในทางตรงกันข้ามนะครับนักกอล์ฟส่วนใหญ่ที่มีปัญหาในเรื่องการตีเหล็ก หรือตีไม่แม่นยำตีไม่ solid ก็เกิดจากอาการที่หลังมือซ้ายเกิดอาการงัดขึ้น ซึ่งในตอนนั้นนะครับโปรแจ๊บก็ได้ให้ drill ไว้หนึ่งอย่างที่น่าสนใจมาก โปรแจ๊บบอกว่าการหา feeling หลังมือซ้ายนำหน้าลูกนั้นทำได้ง่ายมากๆเลย โดยการที่ให้ลองคิดว่าเรากำลังอยู่บนโต๊ะทำงานโต๊ะหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นโต๊ะที่รกมากๆ และเรานะครับต้องการที่จะปัดฝุ่นหรือปัดกระดาษออกจากโต๊ะด้วยหลังมือซ้าย การทำแบบนี้นะครับจะทำให้เราพยายามรักษาเอาหลังมือซ้ายงุ้มลงพื้นดิน ซึ่งแน่นอนว่าถ้ากลับมายังวงสวิง นั่นก็คือการเอามือซ้ายนำหน้าลูกนั่นเอง ถือว่าเป็น drill แห่งกุศโลบายนะครับที่น่าสนใจและสร้างความรู้สึกของหลังมือซ้ายนำหน้าลูกได้ดีมากๆ drill หนึ่งเลยทีเดียว มากันที่อันดับหนึ่งนะครับ เป็นตอนที่ผมทำไว้ในชื่อตอนว่าความกลัว The Series เป็นซีรีส์3ตอนติดกันนะครับทำขึ้นมาเพื่อหาคำตอบของนิยามความกลัวในกอล์ฟในตอนแรกนะครับออกอากาศไปเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม คือตอนความกลัว The Series Part 1 นะครับในตอนนั้นนะครับผมได้อธิบายถึงต้นกำเนิดของความกลัวในมนุษย์ และความกลัวในกอล์ฟว่าเกิดขึ้นมาได้ยังไง ซึ่งความกลัวในกอล์ฟคอนเซปต์ของมันง่ายๆเลยก็คือ การที่เราไปเผชิญหน้ากับสิ่งที่เราไม่คุ้นเคย ก็มักจะทำให้เราเกิดความรู้สึกหวาดระแวง ความตื่นเต้น ความไม่มั่นใจ ความรู้สึกต่างๆ เหล่านี้จึงเกิดขึ้น ซึ่งทั้งหมดนั้นนะครับคือผลผลิตของสิ่งที่มนุษย์เรียกว่าความกลัวนั่นเอง แต่ความกลัวในกอล์ฟก็ไม่ได้ส่งผลเสียซะทั้งหมดนะครับ เพราะเมื่อไหร่ที่เราเกิดความกลัว มันก็จะเปิดโอกาสให้มนุษย์รู้จักคำว่าความกล้า และในความกลัว The Series part ที่2นะครับออกอากาศไปเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม ในตอนนั้นนะครับผมได้เจาะลึกมากขึ้น ว่าวิธีการที่จะเอาชนะความกลัวนั้นเราจะทำได้ยังไง ในตอนนั้นนะครับผมก็ได้ไปถามโปรกอล์ฟชื่อดังของเมืองไทย ก็พบว่าทุกคนตอบมาคล้ายๆกันเลยก็คือ การเอาชนะความกลัว คือการทำซ้ำในสิ่งที่เรากลัวบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น และความกลัวนั้นก็จะหายไปเอง ซึ่งก็มีดีลนะครับในการเอาชนะความกลัวในแบบนี้ก็คือ เวลาที่ท่านผู้ชมนะครับเข้าสนามซ้อม ให้ท่านผู้ชมนึกถึงเหตุการณ์ที่เรารู้สึกกลัวต่างๆ ที่มักเกิดขึ้นในการออกรอบของเรา ไม่ว่าจะเป็นการ tee off ในหลุมแรก หรือการตีข้ามน้ำอะไรก็ตามนะครับที่ทำให้เรารู้สึกกลัวจำลองภาพนั้นนะครับขึ้นมาและพยายามคิดว่าเรากำลังตีภายใต้สถานการณ์นั้นอยู่ วิธีนี้นะครับเป็นเทคนิคที่นักกอล์ฟในระดับโลกทำกันเพื่อบำบัดความกลัวที่เกิดขึ้น ยกตัวอย่างบับเบิ้ลวัตสันนะครับก่อนที่เขาจะไปเล่นไรเดอร์คัพครั้งแรก เขาบอกว่าเขารู้สึกตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นกว่าการที่เขาตีกอล์ฟในรอบแข่งขันปกติ ในตอนนั้นนะครับเพื่อนๆในทีม และกัปตันนะครับก็ได้แนะนำให้เขาจำลองภาพเหตุการณ์ที่เขากำลังกลัว อย่างการ tee off ในหลุมแรกในไรเดอร์คัพมาอยู่ในรอบซ้อม และการทำแบบนั้นนะครับก็ช่วยให้ตัวของบาบ้าเองลดอาการตื่นเต้นลงไปได้ มาถึงความกลัวใน part สุดท้ายนะครับออกอากาศไปเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน ในตอนนั้นนะครับผมก็ได้ไปหาคำตอบต่อว่าถ้านักกอล์ฟทั่วไปอย่างเราไม่มีเวลาและโอกาสที่จะทำซ้ำเราจะข้ามกำแพงของความกลัวนั้นไปได้ยังไง ในเทปนั้นนะครับผมได้พบคำตอบว่าอีกขั้นหนึ่งของการเอาชนะความกลัวนั้นก็คือ การพิจารณาความกลัว ในตอนนั้นผมจึงได้เดินทางไปพิจารณาความกลัวกับสิ่งที่ผมกลัวมากที่สุด นั่นก็คือผีหรือคนตาย ตอนแรกที่เข้าไปนะครับ ผมก็ยังกลัวกลัวหวั่นๆควบคุมตัวเองไม่ได้ เหมือนกับตอนที่ตื่นเต้นบน tee off หลุมหนึ่งยังไงอย่างนั้น แต่เมื่อผมรวบรวมสติขึ้นมาได้นะครับ ก็พบว่า ผีก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดสักหน่อย ผีก็คือมนุษย์ที่เสียชีวิตไปแล้ว ถ้ามันถึงเวลานั้นของเรามาจริง ๆ เราก็คงไม่ได้อยากไปหลอกใคร หรือทำอะไรให้ใครกลัว หลังจากที่ผมพิจารณาความกลัวลึกลงไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็พบว่าความกลัวนั้นเริ่มหายไปจริง ๆ และพอกลับมาสำรวจพิจารณาความกลัวที่เกิดขึ้นในกอล์ฟนะครับ ก็ทำให้ผมเห็นว่ามันเป็นแค่ความกลัวที่เราจะตีไม่ดี กลัวเสียหน้า กลัวอายเพื่อน กลัวคนอื่นจะมองว่าเราไม่เก่ง กลัวตีตกน้ำ กลัวผิดพลาด พอพิจารณาไปนะครับ ก็พบว่าเราจะกลัวทำไมนะครับ เวลาเราเห็นคนอื่นผิดพลาด เราก็ไม่ได้รู้สึกแย่อย่างที่เรากลัวเลย และที่สำคัญสิ่งที่เรากำลังกลัว มันเป็นสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้น หรือถ้าเกิดขึ้นมาว่าเราตีไม่ดีจริงๆ แล้วมันจะเป็นยังไงล่ะ พอแม้แต่ไทเกอร์นะครับ หรือนักกอล์ฟในระดับโลกทุกคนก็ล้วนเคยผิดพลาดกันมาทั้งนั้น ทั้งหมดนี้คือตอนที่หลายคนถามเข้ามามากที่สุดนะครับ จริงๆในช่วงของ On the Green ก็ยังมีเทคนิคลดสกอร์อีกมากมายนะครับ ที่ผมไม่ได้หยิบมานำเสนอ ซึ่งแต่ละตอนก็น่าสนใจไม่แพ้ตอนที่ผมหยิบยกมาในวันนี้เลยครับ ยังไงท่านผู้ชมนะครับ ก็อย่าลืมชมรายการย้อนหลังได้ทาง User YouTube ของเราครับ
โอ้โห top 5 ของทั้ง on the tee และ on the green สุดยอดเลย
จริงๆดีทุกผมว่าสำหรับผมผมว่าโอเคดีมากทุกตอนนะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นตอนที่มีแฟนรายการเนี่ยถามเข้ามาเยอะมากแล้วก็หาไม่เจอคือใน
อืม ค่ะ ค่ะ
YouTube เราเนี่ยต้องบอกก่อนว่าใน user YouTube เราเนี่ย
อืม
มีวิดีโอเป็นพันเป็นพันวิดีโออ่ะ
เยอะมากเยอะมากจริงๆ
แล้วถ้าท่านผู้ชมใช่แล้วถ้าท่านผู้ชมอยากจะดูตอนไหนย้อนหลังเนี่ยฮะก็ไม่มันยากมากเลย
ค่ะ บางทีมันไม่รู้วันที่ลืมวันที่
ใช่บางทีไม่รู้วันที่ในรายละเอียดที่เราเพิ่งดูไปก็จะมีวันที่สามารถไปชมแบบเต็มย้อนหลังได้แต่ว่าในนั้นก็จะบอกรายละเอียดคร่าวๆไว้บ้างแล้วนะครับ
ค่ะ ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ เอาเป็นว่าใครชอบช่วงไหนตอนไหนนะ top 5 รวบรวมมาให้แล้วทั้ง
ครับผม
on the tee on the green ไปหาชมกันได้เลยค่ะ แต่สำหรับช่วงหน้าจะมีอะไรดีๆมาฝากพักกันสักครู่เดียวค่ะ